ต้องดึงกินเลย
ไม่ใช่ตอนไอ้ตอนเต้นไปเนี่ย ลงไอ้โทรทัศน์นี่ไม่ได้ดูเลย
เนี่ยลงแล้วอ๋อ
มาหากิน
ลงแล้ว
มาหากิน
แต่ยังใจอย่าง
ว่ากูเล่นไปกูบอกหาถามเขาจะไปหากูอ่ะ
จะบาดเนี่ย
ก็มันเคยตบหลักกันไปไหน มันต้องมีที่มาที่ไป มารอบหน้าไงแต่คนเก่าเลย
มันเก่ายัง อย่าจริงเลย
จะไปไหนเสียใช่ไหม
ว้ายเรือลงในน้องคลองจะไปไหนเสียถ้าไม่ลงทะเลเลย
อืม
ผัวหึงก็แล้วกันน่ะ เออมันจะหึงผัว
ไม่ใช่ขี้นะไม่ใช่ขี้นะ
แก
ไม่ใช่ขี้นะห้างหมาคักๆนี่นะ
คนสวยทำไง
อ๋อ
อย่านะอย่าเที่ยวเนาะ
ช่วยเรียกมานะ
รอแล้วเจ๊
โอ้กูได้มาสิบแปดสิบแปดคนแล้วไม่ต้องคนนี่แหละ
มาเนี่ย
การจริง
มันเคยบอกว่ามันเป็นทนายทนายเด่นทนายเนาะ นี่แกบนเลย
เนี่ยป้าคือ คือลงบ่อดีครับ
อืมอันนั้นไปนานไปกัดยาชัดอะไรเนี่ยจังสีจุบจุบเลยเนี่ย
ก็นั่นเด็ก
ทุกที่บ่เคยมีขายเนี่ยบ่เป็นบ่มีเสียงป่าเลย
ๆ
เดี๋ยวไอ้มันจะ
บอกกูคุยอะไรกันมึงก็ได้ยินกันไม่ได้เนี่ย กูจะไม่มีหลักไม่ฟังให้เราคนอ่ะ
ต้องไปปิด
ได้ไหม
ยืนลุกยืนลุก
พี่บอกโอเค โอเคลูกเดียว
เดี๋ยวตามไปประมาณสักตีสองตีสาม
เดี๋ยวพาไปหลอกกระลาเกใช่ไหม
วิดีโอคลิป
เนี่ยลอยหนึ่งไปแล้ว
มึงลงเป็นไหม
ประเภทกูไปเอาคนอื่นลงเกิดเข้าไปฟ้องกูก็คิด
อ๊อฟ
เออ
ออฟอะไรอยู่ไหนออฟ
อ๋อกูจะเอาโทรศัพท์กูนะมา
มาไกลบ้านตัวไปพัดเพชรมันใช่กูพัดเพชรมันใช่กู
โอ้ยเธอ
อยู่เมือง
เดียวเดียว
ตากแสงไฟนีออนก็ไม่สา
แม่ไม่นั่งวะ
ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร หลับตาฝัน ถึงภาพบ้านเรา ยังมียอด
เนี่ยเสียง
เออโคตรดีเลยอ่ะ โอ้โห แจ็คบาท แจ็คบาท เออ เฮ้ย เอาอีกตัวดีกว่า ของเขาอีกเครื่องหนึ่งมาเปิดคู่กัน สุดยอดเลย
ความรักเอ่ยงดงามนี้